สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้เป็นใบคอยเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นใบคอยมาเบิ่งเด้อนี่ใบคอยนะคะ แล้วก็ถนนเส้นไปโรงพยาบาลแล้วก็ข้ามพ้นสูงนะคะ เมื่อยเนาะพี่น้อง ย่างเลาะกันเด้อออกกำลังกายจักหน้อยนะคะ พี่น้องเคยเห็นต้นกฐินณรงค์บ่นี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 ่ ใครจะไม่รู้จักกฐินณรงค์สมัยเราเป็นเด็กนักเรียนเนาะเราก็จะรู้จัก กฐินณรงค์นะคะ ดอกสีเหลืองสวยงามมากนะคะกฐินณรงค์นะคะพาพี่น้องมารับชมต้นกฐินณรงค์นะคะ เดี๋ยวยายหอมจะไปลงคลิปช็อตอยู่เด้อพี่น้องนะคะ เนาะ น้องข้าวหอมเรา ผู้นั่งอยู่ฝั่งพุ่นกับผู้ปกครองผู้หนึ่งกับเอ่อเพิ่นเอาลูกเพิ่นมาเล่นเนาะ สี่ขวบเด็กน้อยคนนั้น น้องข้าวหอมแล้วโทรศัพท์ไปกดก็เลยเศร้าไหลนะคะ หันมาถ่ายวิดีโอนะคะให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศของโรงเรียนนะคะ อยู่ในรั้วโรงเรียนปิดเทอมแต่ว่า ครูเพิ่นเริ่มมาเก็บ เอ่อเตรียมอุปกรณ์โน่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ขี่รถเข้ามามีเขาจะมาขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ตรงนี้นะคะ ไอ้คนนี้แหละเฮ็ดบ้านยังหอมซอยเนาะนะคะ เป็นลูกมือเมื่อกี้เขาเป็นหัวหน้าสร้างเลยเราเราบ่ค่อยสำบาย เราเลยเราเศร้ารับเหมา <coughs> เนี่ย นี่ไงเสื้อผ้ามือสองเดี๋ยวเดินไปส่องดูเนาะ เนี่ยขายอยู่หน้าโรงเรียนพี่น้องนะคะ ใครว่างนะคะ มารับชมนะคะเดี๋ยวยายหอมจะเดินโค้งไปให้ได้ถึงจักรยานไฟฟ้าอยู่ที่หนึ่งกิโลอ้อหนึ่งรอบ หนึ่งกิโล เดินรอบสนามนี่เนาะ ได้อยู่หรอกมั้งประมาณ ครึ่งโล ไม่ถึงหนึ่งกิโล มันไม่ยาวบ่ยาวคือสารลอย สันสารลอยนี่คือมันยาวเนาะ มันสิได้เป็นกิโล อันนี้มันสิบ่ถึงโลดอก ประมาณหกเจ็ดร้อยเมตร ปิดเทอม พาเด็กน้อยมาเล่นเนาะ เพิ่นเพิ่นขายเสื้อผ้ามือสอง เนาะเดี๋ยวไปส่องกล้องใส่ ผู้ใดว่างมาเบิ่งเด้อพี่น้องอยู่ต้นแดงใต้ต้นแดง หน้าโรงเรียนบันดุง ประเสริฐเท่านี่แหละนะคะโรงเรียนประถมนะคะ ตรงข้ามรั้วโรงเรียนนะคะ เฟื่องฟ้าสีขาว ต้นทองอุไรและต้นนี้เขาเจ้านิยมปลูกเนาะพี่น้อง ทองอุไรเนาะอันนี้ก็เป็น นี่บรรยากาศของ ถนนคนขี่จักรยานไปนี่เป็นเส้นข้ามพ้นสูง นี่นะคะ แต่ถ้าฝั่งโน้นเนาะฝั่งที่เขาขายเสื้อผ้า หันหน้าตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาล แล้วก็ออกไปยโสธรซ้ายมือนะคะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นหอโบสถ์ นะตรงข้างหน้ากล้องตรงไปเลยพี่น้อง ว้าวนกกระฉิบกระฉับเต็มเลย กำลังเขาลัง เดินออกกำลังกายเนาะเพื่อ รักษาปวดขา อาการปวดขาเผื่อมันจะดีขึ้นเนาะ นั่งทั้งคืนเลยเช็ดตัวให้หลานทั้งคืนเนาะ หลานไม่ค่อยสบายนะคะ อุ้ยตัวต้นอันนี้คือสวยงามแท้พี่น้อง เฮ้ยเมื่อย อันนี้ป้ายโรงเรียนเนาะ บ้านดงประเสริฐนะคะ ป้ายสวยๆ สวยงามไหมคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิวหน้าโรงเรียนเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้สวยๆนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เวลคัม ดงประเสริฐนะคะ มีคนไทย คนมาขายเสื้อผ้า มาขายใส่ขายเสื้อผ้ากันเนาะ โอ้นี่ ดอกไม้สวยงามมาก ข้างหน้าโรงเรียนเรานะคะ นี่ป้ายโรงเรียนเนาะ ยายหอมเดินออกมาหน้าถนนใหญ่เนาะ นี่ เนี่ยไปนี่ประมาณห้าร้อยเมตรเนาะจะเห็นสะดวกซื้อ อยู่ใกล้ๆในหมู่บ้านเราเลยนะ สะดวกซื้อเขาไม่ได้ข้ามถนนไปฝั่งโน้น อยู่ก่อนถึงศาลาลอย เส้นถนนข้ามโพ้นสูงนะคะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนนะ สะดวกซื้อมาตั้งใหม่ๆ เดี๋ยวนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวนี้คนเข้าเยอะนะ เพราะว่าคนเริ่มรู้เนาะพี่น้องนะคะ น่าจะครึ่งปีแล้วแหละ เขาเข้ามาขายเนาะ เนี่ยเป็นถนนหลักนะคะ นี่ตรงไปข้างหน้ามอไซค์ไปนี่ก็สิเป็นถนนเส้นข้ามโพ้นสูงนะคะ นี่วัดวัดบ้านดงประเสริฐนี่ที่ยายหอมชี้มือไปนี่ก็คือ อยู่หมู่เก้า ยายหอมอยู่หมู่สิบอยู่อีกเส้นหนึ่งอันน่ะร้านร้านเรียน อ่าโอ้รถกำลังสัญจรเนาะสี่โมงอ๋อจะหกโมงแล้วมั้งเนี่ยห้าโมงกว่าค่ำอ่ะเด้อพี่น้องห้าโมงกว่าเดี๋ยวจะค่ำโอ้โอ้ยนอนเบิดคืนหลานไข้นอนอยู่งีบนึงนี่แหละยังบ่เว้นมาลอยงีบเอาได้งีบนึงจักชั่วโมงนึงอยู่ดอกเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าเขาเป็นไข้อีกเราก็ไม่ได้นอนอีกเลย แต่ว่ากินยาฆ่าเชื้อสำหรับเอ่อแก้เจ็บท้องไปแล้วเนาะนะคะ ฝากพี่น้องมาเบิ่งแยงเด้ออันนี้ต้นกฐินณรงค์สีเหลืองๆเนาะข้างล่างเป็นสนามฟุตบอลนี่เพิ่นมาขายเสื้อผ้ามือสองผู้ใดว่างมาเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่หน้าโรงเรียนบ้านดงประเสริฐโรงเรียนประถมเอ่อตรงข้าม ตรงข้ามเอ่อโรงเรียนเนาะนี่ก็จะเป็นดอกไม้สวยๆงามมานั่งขายเสื้อผ้ามือสองบ่แพงเด้อล่ะเห็นป้ายสี่สิบก็สิมีสี่สิบห้าสิบก็สิว่าไปเนาะนะคะป้ายป้ายเชิญชวนครูดีสีย่อมติดครูครูดี ไม่รู้อ่านตรงไหนอะเป็นแถวหรือเปล่า ศิษย์ดีช่วยครูชูศิษย์ ศิษย์ชูครูเป็นผู้มีกตัญญู อืม เอาดีนำกันนั่นล่ะนะคะจั่งไปนำกันได้เนาะ โอ้ฝั่งนี้เป็นดอกเฟื่องฟ้าสีขาวเนาะ ว้ายเมื่อยจังเลย สิวนไปหา <coughs> นี่ดอกรัก นี่ดอกรักสีขาว นี่เมื่อก่อนเราตีวอลเลย์อยู่นี่แหละไอ้หอมเป็นมือเสิร์ฟด้วยนี่ สมัยนี้เป็นมือเสิร์ฟวอลเลย์เนาะ ก็จะมีซ้อมฟ้อนแห่เทียนก็สิมาซ้อมอยู่สนามนี่แหละพี่น้องย่างอ้อมนี่แหละ แล้วก็อยู่ตึกนั้นก็สิเป็นเฮ็ดผมเกาผมนะคะ โอ้ยหาวย้อนหยังย้อนบ่ได้นอนเช็ดคิงให้หลานเบิดคืน เอาไปอาบน้ำทวนทวนอยู่พี่น้อง สีประจำโรงเรียนเขียวส้มเขียว ความร่มรื่น ความสมบูรณ์อุดมไปด้วยวิชาความรู้ควบคู่คุณธรรม ส้มความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวมั่นคงว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ เขียวส้ม สีประจำโรงเรียนว่าซั่นโรงเรียนเราครูขยันตั้งใจสอนเด็กอ่อนน้อมเป็นคนดีรู้หน้าที่ปลูกต้นไม้กวาดขยะดูเข้าทีมีเสรีคิดต่างได้หลากหลายมุมว่าซั่นคือเพิ่นอ่านเป็นแถวเป็นแถวบ่ครู ทำไมมันไม่ค่อยคล้องจองคืออะไรอะมันอ่านแถวไหนเป็นแถวไหนเนาะทีนี้นะอ่านเป็นแถวนอนลงหรือว่าแถวยาวเนาะแล้วสิย่างวนไปหาจักรยานไฟฟ้าเราวันพระไม่มีหนเดียวโอ้ภาษิตไทยเผาหยังน้อตรอเหรอคะลายยุงอืมตาเราเราเผาต่อแล้วว่ามันบังป้ายอ๋อมันบังป้ายติโอ้ไอ้ลูกบึ้มบึ้มมันบังป้ายย่างวนไปหารถจักรยานไฟฟ้าเราชาร์จแบตไว้สี่เปอร์เซ็นต์เหลือสามเปอร์เซ็นต์ไม่แม่นแบตเสื่อมขี่แค่บ่ถึงสิบเทื่อพู้นลูกน้องเพิ่นนอนระเนระนาดเฝ้าเจ้าของ <laughs> เออไปวนไปหารถเรานี่อันนี้เมื่อก่อนเราอยู่ตรงนี้แหละ คัดกะลาบักพร้าวพี่น้องเอ้ยเนาะสมัยตะกี้อยู่ปหกเป็นหัวหน้าห้องแต่หอมนี่แหละเป็นหัวหน้าห้องคัดกะลาบักพร้าวกระโปงบักพร้าวแป้นผู้ละแผ่นละแผ่นละแผ่นจองคันแป้นบ่เหลี่ยมบ่ให้หมู่เลิกเด้เจ้าของจดชื่อหมู่เป็นประธานห้องเนาะแป้นบ่เหลี่ยมบ่ให้หมู่เมือบ้านจดชื่อจดชื่อไปส่งครู ตะกี้ คือพอสมัยเรียนหนังสืออยู่นี่ก็ยืนเว้าอยู่หน้าเสาธง นักเรียนทุกคนนี่ยืนเว้าอยู่หม้องนี้แหละนี่เสาธง ชั้นปสามทับสี่ ช่วยกันเก็บขยะด้วยนะคะว่าซั่นเพิ่นก็ประกาศไม่เว้าอยู่กากกากอยู่นี่ล่ะ นี่อยู่ลานนี่เคารพธงชาติ เราสิเป็นคนร้องประเทศไทยโลดเด้พี่น้องข้าวหอมนี่ มี ห้า ห้ามื้อ ผลัดกันร้องจันทร์ถึงศุกร์ ร้องเพลงนี่ ชักธงชาติขึ้น นี่หม้องเราเรียนหนังสือนี่อยู่ชั้นปหก นี่น้องเพิ่นมาเล่นเป็นหมู่ไว้ข้าวหอมเดี๋ยวจะลงคลิปแล้วเด้อพี่น้องสิบนาทีละสิขี่รถไปหาจักรยานไฟฟ้าเฮาเมื่อบ้านแล้ว ทำไวๆนะคะ มารอเล่น <laughs> เนาะเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ มาเราเล่นโรงเรียนบ้านดงประเสริฐของเราเนาะไปเห็นสัญลักษณ์หอโหวต พี่กลับบ้านค่ะพี่
แต่ว่าเพิ่นว่าหันถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกไผโอโลแม่แปมแม่แปม เคยพ่อเพิ่นของเกียรจำได้อยู่คนนึงกันบ่หลายเดือน เอารองเท้าไปไหนกัน เท้าครับ
แม่แปมแม่แปมอยู่กรุงเทพบอกยายดู
อันเลี้ยงทั้งหลานชายทั้งหลานสาวบ่
ทำไมมีสองอันน่ะ
ผู้เดียว
บ่
อามี
นับตังค์หน่อยของแม่เตี้ยเด้
ทำไมมีสองอันน่ะ
เด้
ดื้อๆนั่น
ผู้ชายเด้
ของแม่เตี้ย
โอ้โอ้ตก
ไอ้อ้วนกับไอ้นายนั่นจังของอันน้องชาย
ทำไมมีสองอันน่ะ
ตก อะไรมีสองอัน
เออจ้ะ
โทรศัพท์ยายมีสองเครื่องค่ะ
โทรศัพท์โอ้คนมีสองเครื่องครับ
ทำไมมีสองอัน
แม่รถล่ะ
นั่นเดี๋ยวรถ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ไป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 หาหอโหวตเราจะได้ลงคลิปแล้วก็ได้กลับบ้านกันเนาะนะคะ อ่านี่ มันสิกลับแล้วเนาะใกล้จะค่ำแล้วหกโมงก็ค่ำแล้วเด้สมือนี้บ๊ายบายค่ะ